สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ช้างก็เอาหลักหน่วยบนสูตรใหม่มานำเสนอให้นะคะ อ่าเรามาดูกันว่าสูตรไหนจะแจ๋วกว่ากันนะคะ ขอฝากอ่านกับเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทำขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เริ่มต้นกันเลย นี่จะเป็นอันเลขหน้าคอหนึ่งนะคะ เลขหน้าคอหนึ่ง แล้วก็ หกไอ้สามบวกกันสามครั้งก็เป็นหกนะห้าบวกสองครั้งก็เป็นศูนย์ใช่ไหมคะก็เป็นหกหกมาบวกเจ็ดก็เป็นสามนะคะ เอาสามมาบวกกันก่อนนะ อ่ะสามบวกสามก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชมหกแล้วก็เพิ่มแต้มอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเจ็ดอย่างนี้นะตัวที่เข้า ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะ อืมเป็นแบบนี้นะมาดูงวดต่อไปนะ ดูงวดต่อไป นี่ก็สามสามก็ยังเป็นหกนะ เก้าเก้าก็เป็นแปดแปดบวกหกก็เป็นสิบสี่นะคะ สี่บวกเจ็ดนะคะก็เป็นหนึ่งนะท่านผู้ชม หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ สี่แล้วก็ห้านะคะ มาทางหลักสิบและ หลักสิบและหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สามกันนะคะ เก้าเก้าก็เป็นแปดนะคะ หนึ่งหนึ่ง ก็บวกแปดก็เป็นศูนย์นะคะ อ่ามาบวกเจ็ดนะเอาเจ็ดมาวางค่ะ เจ็ดบวกสามก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์แล้วก็หนึ่งอย่างนี้ค่ะ เข้าตัวนี้นะ อืม มาดูงวด ที่สี่กันนะ งวดที่สี่ แปดแปดเอ้ยไม่ใช่สี่สี่ก็เป็นแปดนะหนึ่งหนึ่งก็เป็นศูนย์เช่นกันนะแล้วก็บวกเจ็ดก็ยังเป็นเจ็ดเหมือนเดิมนะ เจ็ดศูนย์ หนึ่งอย่างนี้นะคะ อ่ะก็เข้าที่เลขเจ็ดเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เอาสามตัวบนเราก็ตัดเอาแค่เป็น สองตัวบนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ก็อย่างพี่ช้างลงไปงวดที่ผ่านมานี่ถ้าหากว่าเราตัดเล่นก็เราก็ถูกอยู่เนาะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ สองสองก็เป็นสี่นะ อ่าหกหกก็เป็นสองนะ ก็เป็นหกเช่นกันนะคะเป็นหกหกบวกเจ็ดนะ ก็เป็นสามนะคะเอาสามมาวางเอ๊ะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บ อ่าใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นหกนะหกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามนะสามมาวางค่ะ สามบวกสามก็เป็นหกนะคะ หกแล้วก็เจ็ดอย่างนี้ค่ะ อ่ะเข้าที่ตัวนี้นะคะ เข้าหลักร้อยและ หลักหน่วย เป็นแบบนี้นะมาดูงวดต่อไปนี้นะคะท่านผู้ชมงวดต่อไปนี้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ ศูนย์ศูนย์นะคะ ก็ยังเป็นศูนย์ห้าห้าก็ยังเป็นศูนย์นะก็เอาปกเจ็ดนะคะเอาเจ็ดมาวางค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งอ่าแต่ เดี๋ยวเรามาดูสองตัวบนของเราที่เราลงไปนั้นมาตรงกันหรือเปล่า อืมก็ยังมีชนกันบ้างนะท่านผู้ชมหาว่าเขาออกตัวชนก็ ก็น่าจะดีนะคะแต่ก็เราก็ต้องเอาเผื่อนิดหนึ่งตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวกันนิดหนึ่งนะคะแต่เขามาชนกับเลขตัวนี้นะคะหลักหน่วยของเรานะ เราก็ต้องเอาเป็นตัวกันนิดหนึ่งนะ ท่านผู้ชมนะก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูสูตรอื่นๆที่เข้ากันนั้นยังไม่ได้นำเอายังไม่ได้เอานำเสนอท่านผู้ชมนะคะแล้วก็มีเลขดับบนด้วยนะคะ เลขล่างด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยหาเลขล่างที่หลักสิบนั้นมาหาใส่หลักหน่วยยังเข้าอยู่นะคะก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ